ดึงขนจมูก ถอนขนจมูกยักษ์ออกมาให้ได้ สบายเลยเพื่อนปลาทูน่าแครอทที่ยาวที่สุดในโลก ต้องเป็นของฉัน เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Pull'em All ดึงทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาให้ได้แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่จะต้องใช้แรงกายทั้งหมดของเรานั้น ดึงสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาบฮีโร่ที่ฝังในดิน หัวผักกาดแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ถ้าดึงไม่ได้เราก็ต้องเก็บเงินเพื่อเสริมพลังให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น จะได้ดึงเจ้าพวกนี้ขึ้นมาได้อย่างสบายๆนะ เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการดึงสิ่งของขึ้นมาในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เริ่มมานะครับ เราจะดึงดาบ Excalibur มาเอ้ยเอ้ยดึงขึ้น ดึง ห้าสิบเหรียญ โอ้โห ไปกดโดนไอ้ที่มัน cooldown พอดี อืม ดึงขึ้นไม่เอ่ย โอ้โห แรงกายจะหมดตัวแดง ไม่ไหว เอ้ย โอ้โห ต้องพักหน่อย เหงื่อไหลใครย้อย อุ้ย เก็บเงินเรื่อยๆ ตัวแดงหมด อ่า ไม่ไหว สงสัยต้องอัปเกรดพลัง strength นี่สองขั้นนะผม พละกำลังความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น โอ้โห ดึงจะออกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไกลออกแล้วเพื่อน โอ้โห เกือบไป คราวนี้มีแบบว่าการเก็บเงินที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ stamina กันด้วยนะ มีการเปลี่ยน skin กันด้วยเหรอ อ๋อ ค่อยว่ากัน ไปเลยจ้า ดึงดาบขึ้นมาให้ได้ อัพ stamina มาแล้ว พละกำลังกับแรงกายเพิ่มขึ้น เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น อื้อจึ๊บจึ๊บเอ้ย จะออก เฮ้ย เฮ้ย ดาบ คราวนี้ เอ้า นี่ อัพเงิน อัพพลังความแข็งแกร่ง เฮ้ยจึ๊บเอ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บเออ ได้แล้วจ้า ดาบ Excalibur โอ้โห ดึงหัวผักกาดครับผม นี่ อัพพละกำลัง ทำงานในสวนต้องมีแรงกันหน่อย แล้วก็ได้เงินเพิ่มขึ้น อัพแบบว่า balance balance ทั่วๆ ไปเลยจ้า ดึงผักกาดขึ้นมา โอ้โห เฮ้ย พละกำลังสุดยอด อุ้ย ผักกาดขาเป็นคน <laughs> ปึ๊ดปึ๊ดโอ้โห หัวผักกาดขาคน ดาบ Excalibur ก็ดึงมาแล้ว อย่างอื่นไม่ใช่ปัญหา เฮ้ย คราวนี้ดึงอะไรเอ่ยอื้อจึ๊บอื้อหือเหมือนเป็นการตกปลา จึ๊บจึ๊บโอ้โห ดึงกรงนก แม่อืมได้สัตว์เลี้ยงกันด้วย เจ้านกแก้วครับผม ต่อไปเป็นการดึงขนจมูกของมนุษย์เอ้ย มนุษย์ยักษ์ขนจมูกโคตรแข็งเอ้ย ดึงขนจมูกออกหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหว ขนจมูกมันหนาเกิน เพิ่มพละกำลังความแข็งแกร่งเข้าไป stamina สองขั้น ดึงขนจมูก ถอนขนจมูกยักษ์ออกมาให้ได้ เอ้ย จะออกมาแล้วอึ๊บอุ้ยใจเย็น เอ้ย เรียบร้อย ถอนขนจมูก <laughs> แม่เส้นโตอย่างกับไม้เท้ากันเลยนะ นี่มันด่านอะไรเอ่ย คราวนี้ช่วยคนที่ถูกเหล็กทับไว้อยู่ ดึงขึ้น แรงของฉันจะไหวหรือเปล่า โอ้ย โอ้โหมันหนามาก เฮ้ยเอ้ย โอ้ย เหงื่อแตกแล้วเออไม่ไหว ถ้าทางคราวนี้จะไม่ง่ายเหมือนเดิม ขอทำการลองเปลี่ยน skin กันหน่อยสิ ปริง โอ้โห มีใส่เสื้อ ใส่เสื้อบาสมาแล้วจ้า นี่ อัพ stamina กันหน่อย ไปเลยบรืดอืม stamina ที่แข็งแกร่ง อุ้ย แรงกายเพิ่มขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย ไหวหรือเปล่าเพื่อน อุ้ยเอ้ย โอ้โห จะฝืนเกิน มันจะฝืนเกินไป อือหือเอ้ย คานออกมาสิ เราอุตส่าห์ดึงขนาดนี้แล้ว เฮ้ย น่าจะได้เออ นี่มัน special level เอาละคราวนี้เราจะตกอะไรขึ้นมาได้เอ่ย เฮ้ย นี่มัน โอ้โห เจ้าเม่นนี่หว่า สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ไหนเราจะลองแบบว่าค่อยๆ เอ้า โอ้โห แม่อยู่ๆก็ผ่านแบบไม่ทันตั้งตัว ด่านที่ห้า คราวนี้เป็นการดึงปลาขึ้นมาจากหนองน้ำครับผม เอ้ย เอ้ย ตกปลาอะไรเอ่ย อู้ตัวนี้ อื้อหือท่าทางจะแข็งแกร่ง อุ้ย ตกปลาไม่ง่าย <laughs> โอ้ย มา อัปเกรดพลัง strength รัวๆ แล้วก็ stamina เอาละ ดึงปลาขึ้น โอ้โห คราวนี้ดึงสบายหน่อยเฮ้ย อุ้ย ปลาเริ่มโผล่หัวครับผม ปลาอะไร เดี๋ยวก่อน เฮ้ย จะขึ้นมาแล้ว อึ๊บ อืมเอ้ย จะได้หรือยัง ดึงปลาขึ้น โอ้โห ตกปลาได้ตัวเบลเลอร์ คราวนี้เป็นการเปิดจุกขวดไวน์ครับผม นี่เปิดจุกเออจุก จุกแน่น จุกยาว อุ้ย ไหวไหมเอ่ย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย เหมือนจะพอไหว รืด เออ โอ้โห ต้องพักหน่อย เริ่มจะเหนื่อย เฮ้ย ตอนนี้ก็ อืม ดึงขึ้น อุ้ย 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 จะออกหรือยัง อุ้ย ไกลแล้ว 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 พักเหนื่อยนิดนึงอุ้ย อึ๊บ เมื่อไหร่ เหงื่อกระจุย ปรืด โอ้โห จุกไวก็เปิดได้ จุกอะไรวะเนี่ย โคตรยาว คราวนี้เป็นเจ้าแมวเหมียว ดึงเจ้าแมวออกจากกล่องที่มันชอบเอ้ย อุ้มแมวขึ้น โอ้โห ไม่ยอมออกจากกล่อง อุ้ย จะอุ้มไหวหรือเปล่า แม่แมวตัวหนักอะไรขนาดนั้น อุ้ย เฮ้ย แมวตัวยาวมาก <laughs> โอ้โห ไม่ไหว มีเงินเยอะแล้วนะ ได้เวลาการอัปเกรดพละกำลังเออใช่ เปลี่ยน skin หน่อยสิ เฮ้ย โอ้ เป็นผู้หญิง อัปเกรด อืม การได้เงินด้วย เราจะได้ดึงแล้วก็ได้เงินเพิ่มขึ้นเยอะๆ มา แล้วก็อัพสลับสลับ strength กับ stamina level ประมาณเท่านี้ มา ดึงแมวออกจากตรงนี้เลย อย่า อืมดึงแมวออกจากกล่อง เจ้าแมวตัวยืดเอ้ยเอ้ยเอ้ย จะออกมาแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห ว้ายแมวสยองขวัญ ด่านที่แปดตกปลาอย่างนั้นเหรอ ลองเปลี่ยน skin เพิ่มสิเฮ้ยชึบโอ้โหคาวบอยคาวบอยหญิงซะด้วย ตกปลากันหน่อย ปรืดปรืดอืมมีพละกำลังเหลือเฟือ เฮ้ย นี่มันตกอะไรวะเนี่ย หีบสมบัติ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แรงจะหมด อืม พักนิดนึง แล้วก็ดึงต่อเอ้ย โอ้ย ขึ้นมาสูงมากเอ้ยจะ อืม ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว พักพักแล้วก็ยกขึ้นเรื่อยๆ อือหือ ได้แล้วจ้า เป็นคนที่ร่ำรวยแน่นอนคราวนี้ โอ้โหยกน้ำหนัก อืม สงสัยคราวนี้เป็นผู้ชายบ้างก็ดีนะ เฮ้ย นักบินอวกาศก็มา <laughs> เพิ่มพละกำลังปั๊บปั๊บยอดเยี่ยม สักเลเวลสี่สิบไปเลยจ้า ยกน้ำหนักกันหน่อย อืม อันนี้น่าจะธรรมดาที่สุด เฮ้ย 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 โอ้โห นักบินอวกาศตัวแดง โอ้โห ยกได้ ด่านคราวนี้ซานตาคลอสอย่างนั้นเหรอ โอ้โหซานตาคลอสติดปล่อง เอาละช่วยดึงซานตาคลอสที่ติดปล่องเอ้ย โอ้โหเฮ้ย ขึ้นมาเดี๋ยวนี้โอ้ยตัวหนักนะเนี่ย <laughs> อย่าดิ้น อย่าดิ้น อื้อหือขึ้นมาขนาดนี้แล้ว มา แรงกายพร้อม ดึงต่อครับผม โอ้โห โอ้โหคราวนี้ดึงแครอทมันจะไปยากอะไรจริงไหม แค่ดึงแครอทเองเพื่อนเอ้ย เออ มาดิ โอ้โห ลากนี่ฝังลงไปในนรกล่ะ ทำไมมันยาวขนาดนี้ แครอทที่ยาวที่สุดในโลก ต้องเป็นของฉัน เฮ้ย ดึงอีก ดึง ขึ้นดิ โอ้โห แครอทหรือดาบ ยาวเฟื้อจริงๆ อือออกมา โอ้โห ใกล้แล้ว เห็นปลายของแครอทแล้วเพื่อน เฮ้ย โอ้โห เหนื่อยเหลือเกิน ด่านที่สิบสอง โอ้โห ดึงอะไรขึ้นมาอีกแล้วนะ ปื๊ดปื๊ดเอ้ย โอ้ย สัตว์เลี้ยงเจ้ายีราฟ อืม ได้มาแล้ว โอ้โห ชวนกันมาตกปลาอีกแล้วนะ มา คราวนี้ มีกองเชียร์ด้านหลัง เฮ้ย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 แม้แต่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นโอ้ปลาอะไรวะเนี่ย เริ่มจะโผล่หัว เอ้ย ยังไม่ได้อัพพลังเพิ่ม อุ้ย เหมือนจะเป็นปลาทูน่า เฮ้ย อยากจะกิน เพราะฉะนั้นต้องตกขึ้นมาว้าสงสัยต้องอัพทุกอย่างให้ balance balance คราวนี้น่าจะดีอยู่ ว้าว เฮ้ย ดึงขึ้น สบายเลยเพื่อน ปลาทูน่า เฮ้ย พักเหนื่อยแป๊บนึง ดึงขึ้นมาอีก อึ๊บ อือหือนิดนึงนิดนึงปล่อยก่อน เออ แล้วก็ตกขึ้นมา โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ โอ้โห ถอนขน ไม่ใช่สิ ถอนหนวดให้กับมนุษย์ยักษ์คนนี้เอ้ย หนวดยาว โอ้โห ลากหนวดยาวมากเพื่อน เออตัวแดงหมด หนวดของแกนี่มันเหนียวเหลือเกินเฮ้ย ฉันจะดึงออกไม่ไหวแล้วเนี่ย อย่า รวบรวมกำลัง โอ้โห เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่มันหนวดหรือมันผมวะเนี่ยทำไมยาวขนาดนี้ โอ้โห หลุดเป็นตอมาเลยนะ เอาละด่านสุดท้ายแล้วกันนะ ด่านที่สิบสี่ โอ้โห คราวนี้เป็นดาบใหม่ อืม ค่อยมีแบบว่ามีค่าที่จะลุ้นหน่อยเพื่อน มาเลยจ้า ดึงดาบในตำนานอีกอันนึง เฮ้ย โอ้โห ไม่มีเหน็ดเหนื่อยครับผม ว้าว ดาบ Final Fantasy โอ้โห ขนคิ้วก็มา แม่ ยีราฟไปเหยียบลูกตามันแล้ว เดี๋ยวก็ตาบอดหรอก โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะแม่เป็นเกมที่สุดฮากันจริงๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ถ้าอยากจะดูตอนหน้าก็บอกกันได้นะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จูบจูบ